ต้องมาช่วยกันหาคะแนนเสียงในการที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้ได้เกินสามเสิบก่ยกับในการที่โหวตในนัานดังนั้นก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือวันนี้พอพรรคชาติไทยพัฒนาเราตอบรับคําเชิญของพรรคเพื่อไทยแล้วเราเองก็ต้องพยายามช่วยกันรับหาคะแนนเสียงเพื่อที่จะได้ช่วยกันโหวตแล้วก็ทําทให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลได้ในโอกาสแรกที่เป็นที่สุดดังนั้นไม่น่นนาจะมีปัญหา ครัดีไมไม่ดีนะอาเชิญรักสำหรับคำถามเรื่องข้อกำกัของสวบางส่วนที่เห็นว่าพักเพื่ไทยเองนะครับได้ไปพูดอียกับพักเก้าใคร แล้วจะมีความกังว,วลว่าจะมีการดึงเข้ามาร่วมรัฐบาลในช่วงหลังผมกับยนด้วยความเคารพยิ่งนะครับเรากับพรรคเก้าไกลเนี่ยพยายามที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันโดยมีพรรคก้าไกลเป็นแกนนําในการจัดตั้งรัฐบาลผลการทําหน้าที่ของพวกเราในนามแบบพรรคร่วม312เสียงทุกท่านทราบอยู่นะครับว่าไม่ประสบคลาสำเร็จ ได้รับการไม่ได้รับการสนับสนุนจากสีในรัฐสภาพักเวีไดยได้รับการส่งมอบจากพักเข้าไลเถ้ามาเป็นแกน,กนาการจัดเั้ารัฐบาลภายใต้เงื่อนไขของ8ปดพักสามร้อยสเสียงเอ็เดรนะครับเราพยายามอย่างถึงที่สุดนะครับถึงที่สุดที่จะขอคะแนนจากทุกภาคท,ทุกฝ่ายเพราะใน312มันเป็น,ปนไปได้อยู่แล้ว ถ้าเราเดินทางเดิมน,นะครับเราก็ได้มาแค่324คงไม่มากกันแ้วดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็ต้องหาความร่วมืลจากผุกพักทุกฝ่ายนะครับจากการที่เราไปสอบถามไม่ว่าจะเป็นรายบุคคลนะครับสม,สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรสมาชิก้ธุธีิสภาและพักการเมืองที่เราทําอย่างเปิดเผยน,นะครับและเน้นย้ําผมต้องขออนุญาตใช้เวทีนี้ครับในเรื่องค้ว่าที่เราทําอย่างเปิดเผยเนี่ยเพื่อเราต้องการคาตอบที่เปิด ว่าทําไมเขาถึงไม่ลงคะแนนให้กรณีที่เราจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคเก้าไกลคําตอบชัดครับคําตอบชัดไม่ว่าจะมีมาตรา112จะแก้ไขไม่แก้ไขหรือไม่เนี่ยสีพ่พรรคการเมืองตอบชัดว่าไม่สามารถร่วมรัฐบาลได้ไม่สามารถลงคะแนนให้ได้มีเพียงหนึ่งพรรคการเมืองเท่านั้นเองครับที่บอกว่าถ้ามี การปลดล็อกเงื่อนไขไม่แตะต้องไม่แก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา1น2เนี่เขาสามารถเข้าร่วมรัฐบาลได้นี่คือคําตอบที่ชัดมากเราเองก็มีความจําเป็นนะครับที่จะต้องหาคะแนนหาเสียงเพิ่มจากพรรคอื่นภายใต้เงื่อนไขว่าถ้ามีพรรคเข้าใกลอยู่ร่วมการจัดตั้งรัฐบาลจะไม่ได้คะแนนการบริหารจัดการในเรื่องนี้เนี่ย เราเองจำยอมที่จะต้องทำจำยอมที่จะต้องทำเราไม่เคยเกลียดพคก้ารไฟเราไม่เคยปฏิเสธปฏิเสธเสียงพี่น้องประชาชนที่ให้มาแต่รัฐการอย่างนี้ถ้าพักเพื่อไทยไม่เดินหน้าทําอะไรเลย,เยปล่อยให้บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเท่ากับปฏิเสธความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนและต่อประเทศชาติบ้าเลยเพราะฉะนั้นการที่เราจะสแสวงหาเสียงเพิ่มเติมมันก็เป็นสิทธิ์ดยชผิดชอบท,ที่เราได้รับมอบหมาย ส่วนเรื่องของสวนะครับที่มีข้อกังวลเนี่ยหลังจากที่เราเดินหาเสียงนะครับในนามของพรรคเพื่อไทยกับพรรครุ่งอื่นๆที่เราประกาศไปแล้วเนี่ยโดยไม่มีพรรคกล้าวไก่การที่เราไปพูดคุยกับทุกพรรคนะครับทุกบุคคลทุกส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้าวไก่หรือพรรคใดๆเนี่ยเพื่อขอคะแนนในการพี่นามาโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับไม่เร่งมาจาับตั้งรัฐบาลนะครับ เพราะว่าเราติบล็อกรัฐธรรมนูญวิกิตรัฐธรรมนูญที่มันมีล็อกอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายเราก็พยายามที่จะขอให้ทุกพักทุกฝ่ายมามีส่วนร่วมซึ่งเป็นเอกสิทธิ์นะครับแต่เราก็พยายามทําหน้าที่ถึงที่สุดเพราะงั้นการเดินทางไปพูดคุยกับทุกพักเช่นกรณีพักก้าวไกลเมื่อวานเนี่ยเป็นเจตจำนงเพียงเพื่อไปสอบถามขอความร่วมมือว่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่เราจะมาปลดล็อกรัฐธรรมนูญ ในเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเจตนาที่จะทําเราไม่ได้ไปเชิญชวนก้าวไกลให้มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีพันธสัญญาว่าจะต้องข้าวไกลมาร่วมรัฐบาลหลังจากนี้เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าความกังวลของสองวบางส่วนที่ท่านพูดถึงเนี่ยเราสามารถที่จะตอบคาถามได้โดยพฤติการพฤติกรรมนะครับที่เรากระทาอยู่แบนี้และให้ความมั่นใจเขาให้ความมั่นใจกับทุกภาคส่วนผมก็เชื่อว่าน่าจะได้รับการยอมรับ อนุญานะครับอนุญาตต้องเรียนว่าการไปเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งปกติที่พักไมื่อใดกันเินการเพราะอย่างที่ท่านหัวหน้าพูดเราไปทุกพักทุกฝ่ายทุกคนนะครับทั้งสภา,าผู้แทนราษฎรและทางวุฒิสภา,พาเพราะนั่นคือการปฏิบัติที่เป็นจริงที่สะร้อนว่าเราต้องการที่จะสลายขั้วทางการแย่ ไปร่วกพัก,กันแต่เรียนยืนยังได้อย่างหนึ่งว่าการไปเมื่อวานไม่ใช่ไปเชิญพรรคก้าวไก่มาร่วมรัฐบาลเพราะเราชัดเจนอยู่แล้วว่า,าตั้งแต่ตอนที่เราแยกกันในโมูลพรรคก้าวไก่จะเป็นฝ่ายค้านถ้าเรามาร่วมักกาตารัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไปเมื่อวานก็คือการรับฟังความเหม็นนะครับเพื่อที่จะให้การตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยสามารถที่จะสร้างวิธีการใหม่ที่กลาวไปก็คือว่า พักเพืพเ่อไทยและพักก้าวไกลหรือพักฝ่ายรัฐบาลหรือพักฝ่ายค้านเนี่ยเราอยู่ในสภาเราจะท,ทํางานการเมืองอย่างสั้นสั้นนะครับเราไม่ได้คิดว่าถ้าเป็นเพื่อไทยหรือเป็นก้าวไกลหรือเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านแล้วเนี่ยจะต้องทําอะไรที่ตรงกันข้ามเสมอเราเรียนยินยันไปแล้วและก็ได้พูดกับทางพักก้าไกลไปแล้วว่าอะไรที่เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ถิงพี่น้องประชาชนเราทําได้เรื่องยกเว้นเรื่องมาตรารอการแก้ไขมาตราร้อยสิบสอง เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันหลักของประเทศเพราะฉะนั้นจากจุดยืนนี้ที่เราพูดงานตลอดผมไม่เชื่อว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาหรือกลุ่มองค์กรต่างๆที่เราอยากขอความร่วมมือกันจะมีปัญหาและอีกประเด็นหนึ่งที่เราได้พูดอย่างชัดเจนก็คือว่าวันนี้เราจะตั้งการเป็นรัฐบาลในมิติใหม่ไม่ใช่เอาเรื่องผลประโยชน์ของพรรคการเามืองเป็นที่ตั้งแล้วมาแบ่งแยก แข่งขันในเรื่องที่จะใครจะครองกระทรวงไหนวันนี้สิ่งที่เราต้องการอันดับแรกเลยก็คือการแก้ไขวิกฤตของประเทศเราขอให้เลือกให้ความไว้วางใจกับพรรคเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตร,ร,รีของพรรคเพื่อไทยเราจะเป็นแกนนําในการประสานงานเพราะนั้นจะเห็นว่าทุกพรรคทุกฝ่ายที่เราเิญมาเขาให้ความไว้วางใจและความเชื่อมั่นว่าทีมงานของพรรคเพื่อไทยนั้นมีคุณสมบัติมีคุณภาพพอที่จะช่วยกัน นำการแก้ไขวิกฤตประเทศครอร์น้าด้ครับการเอนไการตอเนื่อศก็ช้ัเกาตชาไม่เชือคุยรื่กว่าใหน้อยเี่เชื่อว่าแต่ีก็อย่างที่เรียนนะครับเราไม่ได้ไปเรียนเชิญใครร่วมรัฐบาลเัดเกนทยกอย่าง แต่สิ่งที่เป็นปัญหาหนับแรกคือเชิญให้มาช่วยกันโหวตให้ความไมว้วางใจกับพรรคเพื่อไทยและและคนเลเดนนายกรนษรีของเราทุกพัคเนี่ยเราไปพบหมดนะครับได้คุยแล้วทั้งหมดทุกกลุ่มแต่ว่ากระบวนการต่างๆที่จะมาสู่ขั้นตอนที่เป็นข้อสรุปก,ก็คงต้องให้มันเป็นไปตามกระบวนการต่างก่อเวลาตามวาระนะครับครับขอเชิญน,น้านิีครับ ไห้พูดถึงสถานก,การณ์พิเศษกับเจ็ดกำนอพภรคกระไทยแล้วเราก็ให้แต่ละฝ่ายที่เราไปคุยทุกฝันเหมือนกันเหมือน,นกับภาคก้าวไกลคือให้ไปแต่งตองและคิดเพราะยังมีเวลาในการที่จะบวชอีกหลายวันแต่เราบอกแล้วว่าเราไม่หยุดสิ่งที่เราัำคิดและดำเนินการกเพราะนั้นเราไม่ได้ต้องการคำตอบรอชัดเจนว่าจะต้องทำหรือไม่ทำวันนี้เราทาผู้ขนานกันไปสิ่งที่เราวางในการดําเนินการพราคไหนพร้อมเราก็สามารถเปิดได้เดกือบทั้ ก็จากวันนี้ไปก็ถ้าภาคไหนความเราเรียกเปิดได้ทุกภาคคุยหมดแล้วฮะแต่ว่าเราไม่ได้ไปคาดคะนว่าต้องตอบเราอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือให้แสดงเหตจำนงแล้วถ้ายังไม่พร้อมก็พิสูจน์ให้เราเห็นในวันที่เลืองไงเกำลังเปลี่ยนายถึงว่าของริษัทที่ตรกริษัทนำใจสร้างชาติเนี่ยคุยเรื่องของทีหมดหนเราให้ตรงกันข้าันก็คุยสถานการณ์กับคุยเรื่องการหมวดนายกให้ความไว้วางใจเราผมว่าชัดเจนแล้วนะครับที่พูดนีชัดเจนทุกพรรคทุกฝ่ายทุกฝูงผมไม่มีคำถามตรานี้แต่ถ้าเรื่อง ก็ดูในกระบวนการครับรอผมว่าเรายังรอได้ถึงวันที่ประธานรัฐสภาเลือกวันให้หหวตนายรมวันนั้นจะเป็นความจริงที่จะให้ทุกคนได้เห็นว่าใครร่วมโหวตนายรมวันตรีได้ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นนายรมจากนั้นไปก็คือการจดตั้งรัฐบาลก็จะได้เห็นว่าจะมีใครบ้างเดี๋ยวเชิญด้านนี้ด้วยครับผมผมขออนุญาตเพิ่มเติมประเด็นนี้นิดนึงครับเพื่อให้มีความเข้าใจรู้กัน คือผลทางการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดสําหรับความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับอะไรที่เป็นความต้องการส่วนใหญ่ที่เราพยายามจะทําได้เราก็พยายามหาทางเรื่องนั้นเป็นทางเรื่องอันดับแรกสุดเช่นไปเจรจาให้พรรคการเมืองและสมาชิกวุฒิสภาเ,เขาได้มาลงคะแนนเลือกนายกให้เราโดยนี่มีเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลาร่วมกัน ถ้าเงื่อนไขนี้มันสําเร็จนะครับสิ่งที่เราวางแนวทางากัดจ้างตั้งรัฐบาลไว้มันก็สามารถตอบสนองความต้องการส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชนได้อันนี้เป็นทางเลือกที่เราพยายามนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้หน้าที่ของพรรคเพื่อไทยขณะน,น,นี้คือต้องตั้งรัฐบาลให้สําเร็จนะครับเราจะทําให้มันคาราคาสังแบบนี้ไม่ได้ก็ต้องมีทางเลือกอื่นทางเลือกอื่นที่เป็นไปได้เราก็ต้องพยายามสวงหา บนพื้นฐานของประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นหลักกันนะครับเราอยอมรับนะครับว่าเพื่อไทยเราเนี่ยเราใช้ชนสูงฉุนมากในการทํางานครั้งนี้เพราะสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยเรารณรงค์ให้พี่น้องประชาชนมอบความไม่วางใจให้เราเรื่องของแห่งสไลด์ได้เสียงมากกว่า250เสียงขึ้นไปแต่เราทําไม่สําเร็จเราเองทําไม่สําเร็จเราต้องยอมรับนะครับในการทําไม่สาเร็จเนื่ยเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ย เราก็ต้องใช้สถานการณ์อย่างนี้ข้อที่จริงอย่างนี้มาบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้เท่านั้นเองครับครับใช่ได้นี้ครับถ้าจักเสียงจากว่ารัฐบาลตอนนี้ถ้าเป็นทางการก็คือ238เสียงมันยังขาดอีกถ้าบอกว่าไม่นับเก้าไกลก็จะเหลือ3ครับก็คือประชาธิปตัตย์นพมไทยส่้าติ การจดัดตั้งรัฐบาลที่มีเสถียภาพนะครับต้องมีเสียงข้างมากภายใต้ที่เราพูดคุยกับทุกพักการเมืองเนี่ยเราสร้างความมั่นใจว่าเรามีเสียงข้างมากแล้วนะครับทุกพักถึงมาร่วมกับเราไดา้หลายพักมีเงื่อนไขว่าเป็นเสียงข้างนออยนี้เขาจะไม่ร่วมรัฐบาลและสิ่งที่เราพูดคุยเบื้องต้นเนี่ยเรา ให้คารับรองว่าเรามีเสียงข้างมากก็คือเกินเกินหนึ่งอยู่แล้วส่วนจะเป็นเสียงข้างมากเด็ดขาดถึง300หรือไม่นะครับ2องร้อยแปดหรือไม่นี่อยู่ขั้นตอนที่เรากำลังทางานกันผมเ,เรียนด้วยความเคารพนะครับพักเพื่อไทยมีข้อจากัดในทางเลือกมากเราเสนอทางเลือกพยายามทําทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับบนพื้นฐานที่มีความเป็นไปได้แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยทางเลือกต่อมาเราก็ต้องเลือกนะครับเราต้องเลือก เพราะเราเชื่อว่าถ้าเราทําทางเรื่องนี้ได้จัดตั้งรัฐบาลได้ไม่ใช่เพื่อเรานะครับเราจะทําเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองผลการทํางานตรงนั้นจะเป็นเพื่อพิสูจน์ในฐานะพักร่วมรัฐบาลกับพักเพื่อไทยและพัคเพื่อไทยเราก็มีความมั่นใจว่าประเทศมันต้องกลับมาการแบ่งพวกการแบ่งสีนะครับการทําหน้าที่ร่วมกันการสร้างวัฒนธรรมเพียงแต่บางเรื่องบางราวเนี่ยถ้าเราไปสามารถควบคุมได้เน่น่าเป็น ผู้นานะครับเอาทุกฝ่ายมาร่วมมือกันนะผมก็เชื่อว่ามันก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทําให้ประเทศเดินหน้าได้นะครับผม,ผมเรียนเรียนอย่างนี้นะครับว่าขอเรียนเพิ่มเติมอน่ที่ท่านหน้าพูดคือว่าเราเริ่มต้นจาก141จากวันนั้นถึงวันนี้คือกระบวนการทางานของเราที่เป็นรูปดำถึงวันที่2 3 8เรายืนยันมาตลอดนะครับว่าเราเกินขึ้นอย่างแล้วเรื่องนี้ มันต้องทําให้ชัดเจนให้เห็นแต่เรามีเวลาจนถึงวันที่สิบเจ็ดที่จะตัดร้อยประธานรันสภาเลือกประชุม mm hmm. ผมยืนยันกับท่านว่าก่อนถึงวันเลือกนายกมตีเราจะมีเสียงทั้งหมดให้ท่านได้เห็นว่าสามารถเลือนายกมติจากเราหมนเดียวจบได้ okay, อโอเคนะครับโอเคนะครับ <Okay, S 1> ขอจบ<อ> ได้ความขอบคุณนะครับสําหรับเสียงของพี่น้องประชาชนคือเราเป็นผู้แทนประชาชนนะครับเราเป็นองค์กรทางการเมืองที่อาสามารับใช้พี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนเป็นเจ้าของอํงนานาจที่ปัตตนเลครับทุกเสียงนะทุกคำิาพากษ์วิจาร์เรารับฟังนะครับเรารับฟังส่วนจะถูกใจไม่ถูกใจนั้นก็ขึ้นกับวิธีคิดฐานจิตของแต่ละ่านแต่ละคนเราก็ยินดีที่จะรับมาอะไรที่มันเป็น สิ่งที่เป็นประโยชะน์ครัทก็นำมาปรับใช้อันไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์เราก็ควรจะฟังและ่านผ่านไปเพราะเราเป็นปิดขั้นการแสดงความคิดเห็นไม่ได้นะครับ,รบขอบพระคุณครับขออนุญาตเราปฏิเสธความคิดของคนที่เห็นแตกต่างไม่ได้สิ่งที่วันนี้พรรคเพื่อไทยยืนยันแล้วก็จะได้รับการมองให้เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เรามีความตั้งใจที่จะสลายฝ่ายค้านยกนยัน ราะนั้นผมคิดว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องทํางานและก็พิสูจน์ความเป็นจริงและความจริงใจของเราในการที่อยากจะแก้ปัญหาประเทศอยากจะแก้วิกฤตแล้วก็อยากจะหลายทั้งหมดผมว่าความตั้งใจและการทํางานภาคเมือไทยจะเป็นบทสรุปในอนาคตเ,เราได้เรียนไปแล้วว่าถ้าเราคิดไม่ดีต่อประเทศหรือเราตัดสินใจอย่างไรก็ตามถ้าประชาจนวนใหญ่ไม่รับไม่เห็นด้วยเราก็พร้อมจะรับผิดชอบแล้วกับสิ่งที่ ครับขอด้านขอบคุณครับสายมือผมสุดท้ายท่านท่านหัวหน้าครับสุดท้ายจริงจริงครับครับก็ถามว่าสสของพรรคเก้าไกลใช้ Facebook ในการสอบถามความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับก็ถือเป็นช่องทางที่ดีนะครับเราเป็นผู้แทนประชาชนเนี่ยเราก็ควรจะฟังเสียงประชาชนในการ ช้ในการประกอบในการตัดสินใจก็เป็นช่องทางที่ดีนะครับแต่การรับฟังความเห็นเนี่ยเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับใช้ประกอบการตัดสินก็ต้องคำหนึงพอสมควรประชากรประชาชนไทย67ล้านคนนะครับ67ล้านคนแล้วในแต่ละพักการเมืองเขามีผู้สนับสนุนของตนเองที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนและผมก็เชื่อว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พร้อมที่จะ พิจารณาและตัดสินในอนาคตมันก็ยังมีกลุ่มหนึ่งซึ่ง็นกลุ่มค่อนข้างมากด้วยนะครับกลุม่มผู้สำันุนแต่ละพรรคการเงินก็เป็นส่วนเสียงส่วนหนึ่งนะครับไม่เกิน30ไม่เกินร้อยละ30เพราดฉงนั้นเนี่ยเราเองก็รับฟังนะครับรับฟังหมายถึงว่าถ้าก้าวไกลมีข้อเสนออย่างไรนะครับโดยเฉพาะจากฐานประชาชนเราก็ยินดีรับฟังเขาตอบเรามาว่าไม่สามารถที่จะสสนุนได้เราก็จะใช้ ทางที่เรามีทางเลือกอื่นในการทํางานต่อไปไม่ได้ยึดติดไม่ได้อ้างเข้าใครนะครับด้วยความเคารพจริงๆอย่าไปาพูดทานองว่าพักเพื่อไทยเองเนี่ยไปเล่นละครเพื่อเอามาเป็นข้ออ้างในการที่จะไปร่วมกับพรรคการเมืองอื่นอันนี้นก็ขึ้นกับสิ่งที่ทุกท่านวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็นไปแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทําในความเป็นจริงบนพื้นฐานของข้อเสนอแนะไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ นะครับคนที่อยู่ในวงการการเมืองที่มีช่องทางที่ควรจะเป็นเสนอให้เราเรา,เราทําทุกช่องทางถ้าเราไม่ทําเราจะถูกตําหนินะครับถ้าทําแล้วได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็ใช้ประกอบในการตัดสินใจที่จะเดินหน้าในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับครับขออนุญาตจบก,การแถลงข่าวนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ 你等着，你很乖。 สวัสดีคุณผู้ชมเพจไทยนิวทุกท่านด้วยนะครับขณะนี้นะครับรายงานสดจากแล้วก็สภาเวลา10นาฬิกายีนาทีหลังจากเมื่อตั้งแต่เวลา10นาฬิกาที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยมีด้านหมายว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมีการถแถลงนะครับเป็นการถแถลงในเรื่องของที่หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาครับได้มีการตอบรับร่วมหารือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยนะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับสองพรรคที่ สําหรับพักชาติไทยพัฒนาที่ได้เข้ามาเพิ่มนะครับในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับทางพักเพื่อไทยโดยนาะยวราพุธศิลปะอาชานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะหัวหน้าพักชาติไทยพัฒนาได้มีการกล่าวว่าพักเพื่อไทยนะครับได้สง่งคําเชิญให้ร่วมรัฐบาลโดยมีการประสานงานมาว่าจะมีการขอนัดหารือถึงแนวทางทํางานร่วมกันที่รัฐสผานในวันนี้ครับเวลาเก้านาฬิกาสนาทีเป็นต้นมาและหลังจากนั้นนะครับจะมีการถแถลงข่าวร่วมกันในเวลา10บนาฬิกา ส่วนที่มีกระแตข่าวนะครับว่าทางาพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการเตรียมดึงเสียงสนับสนุนจากรรคเก้าไกลนะครับให้ช่วยลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีว่าหากเป็นเช่นนั้นนะครับจะต้องพิจารณาอีกครั้งแต่ขณะนี้นะครับยังตอบไม่ได้และเกิดเหตุการณ์และเหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นนะครับจึงต้องมีการรอดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งก่อนต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับสำหรับความผิดพลาดเรื่องของ เสียงที่อาจจะได้ยินไม่ชัดมากเท่าที่ควรนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนื่องจากว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยทางสื่อมวลชนเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรครับเดี๋ยวทางผมนะครับจะรายงานท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะจบการรายงานในวันนี้ไป โดยวันนี้นะครับตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาสานาทีนะครับที่อาคารรัฐสภา,าผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการรายงานว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยครับนำโดยนายแพทย์ชนันต์สีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายปูลธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคและนายประเสริฐจ,จัรัวงทองเลขาธิการพรรคได้มีการพูดคุยหารือแนวทางการร่วมรัฐบาลร่วมกับนายวราวฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานายประพัฒน์โพธิสุทนนะครับเลขาธิการพรรค นายนิกรจำนงพอ,อ,อพักและแกนนำพัชกชาติไทยพัฒนาครับจากนั้นนะครับเวลา10นาฬิกาแกนนำพักน,นะครับเพื่อไทยนำโดยนายแพชฌนาและนายวรวุฒิร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัวพักชาติไทยพัฒนาท,ที่จะเข้าร,ร่วมรัฐบาลกับพักเพื่อไทยที่มีเสียงอยู่10เสียงอย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านี้ภายหลังจากนี้นะครับจะมีการไปเดินสายพูดคุยกับพักการเมืองต่างๆไปแล้ว พื่อลดรวมเสียงในการจัดตั้งรัฐบาลครับและได้รับการสนับเสียงจากพักภูมิใจไทย71เสียงโดยมีการร่วมถแถลงข่าวร่วมกันไปแล้วเมื่อช่วงเย็นวันที่7สิงหาคมที่ผ่านมาครับนอกจากนี้ครับเมื่อวันที่9สิงหาคมที่ผ่านมาพักเพื่อไทยนะครับซึ่งเป็นแกนนาการจัดตั้งรัฐบาลได้มีการถแถลงข่าวเปิดตัวพักการเมืองที่จะเข้าร่วมรัฐบาลเพิ่มเติมอีก6พักซึ่งประกอบไปด้วย 1. คือประชาชาติครับ9เสียง2คือเพื่อไทยรวมพลัง2เสียง 3คือชาติพัฒนาก้าสเสียงเสรีรวมไทย1เสียงพลังสังคมใหม่1เสียง้องที่ไทย1เสียงรวมแล้วนะครับขณะนี้พรรคเพื่อไทยนะครับรวมตั้งเสียงรัฐบาลได้238เสียงซึ่งต้องการเกินครึ่งหนึ่งก็คือ3 7 4เสียงครับเพื่อใช้ในการโหวตคนดิเดตนายกของทางพรรคเพื่อไทยซึ่งทําให้พรรคเพื่อไทยนะครับต้องหาเสียงเพิ่มอีก1 3 6เสียงขณะเดียวกันนะครับถ้าเพื่อไทยได้มีการพูดคุยกับก้าวไกลซึ่งมีคะแนนเสียง151เสียง เพื่อขอเสียงสนับสนุนโหวตนายกอขอไปครับโหวตแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยแต่ยังไม่มีความชัดเจนออกมาส่วนพรรคสองลุงนะครับทั้งพลังประชารัฐและพรรครุไทไสร้างชาติรวมถึงพรรคประชาธิปัตย์คาดว่าอาจจะมีสสบางกลุ่มยกมือโหวตให้แคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยด้วยก็เป็นได้ครับนี่นะครับก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับรายงานสดสดจากทางรัฐสภานะครับหลังจากนี้นะครับท่านผู้ชมหากมีและเดเพื่อเเิอนะครับทางผู้สื่อข,ข่าวก็จะรีบประเษกผู้ชมได้รับชมกันโดยเร็วที่สุดครับ ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปอีกระยะหนึ่งนะครับว่าทางพเพจเทนเนียจะเรียกว่าไปขอเสียงจากทางภาคไหนเพิ่มอีกบ้างนะครับสำหรับวันนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไทยเนียครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเพจไทยเนียครับทางมีรับเดตเพิ่มเติมนะครับทางผมผู้สื่อสารเพจไทยเนียจะรีบอัปเดตผู้ชมได้รับชมกันโดยเร็วที่สุดครับสวัสดีครับขอขอบคุณสำหรับการรับชมเจอกันใหม่สำหรับการรายงานในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ